คุณชอบดูหนังฆาตกรรมที่โดนล่าเพียงลำพัง ไม่มีใครฟัง และไม่มีใครช่วยได้ใช่ไหมล่ะครับ <laughs> เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วาร์ปหนังให้น้องปอยนะจ๊ะ episode นี้นะครับผมจะมาวาร์ปแนวนะครับ เป็นหนังแนวฆาตกรรม สายฆาตกรรมตัวจริง ต้องดูเลยนะจ๊ะ การหาทางเอาชีวิตรอดนะครับจากฆาตกรรมเพียงลำพังนะครับ แบบนี้ตายเพียงลำพังเนี่ยแหละครับ เอามาจัดให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะฮะ ผมเรียงคะแนนจากคะแนน IMDb นะครับ หากคุณพร้อมวาร์ปผมก็พร้อมแนว แล้วเรามาแจวไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องที่ หนึ่ง พี ทู ลานสยองจ้องเชือด หนังปี สองพันเจ็ด ครับ ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบแปด นาที มีพากย์ไทยนะฮะ แล้วก็เสียงซาวด์แทร็กด้วย ได้คะแนนจาก IMDb นะฮะ ไปที่ ห้าจุดเก้า เต็ม สิบ ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแองเจล่าครับ ที่ต้องไปฉลองวันงานคริสต์มาสกับครอบครัว แต่มีเหตุการณ์ที่ต้องทำให้เธอต้องติดอยู่ภายในออฟฟิศ ซึ่งเป็นแผนการของทอมโทมัส ยามรักษาความปลอดภัยที่เป็นโรคจิต แองเจล่าติดอยู่ภายในลานจอดรถ พี ทู ทำให้เธอต้องหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะออกจากตึกนั้นให้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปกับเรื่อง พี ทู ลานสยองจ้องเชือด เรื่องที่ สอง คริสตี้ คืนนี้คริสตี้ต้องตาย หนังปี สองพันสิบสี่ ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ ยี่สิบห้า นาที มีพากย์ไทยด้วยนะครับ ได้คะแนนจาก IMDb นะครับไป ห้าจุดเก้า เต็ม สิบ นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจัสตินครับ หรือเฮลลี่เบนเนต นักศึกษาสาวที่อยู่หอพักมหาวิทยาลัยนะฮะ ในวันขอบคุณพระเจ้า เพียงแต่ว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียว เมื่อมีแก๊งสุดโหดที่ต้องการล่าเธอ และอัดวิดีโอการฆ่าของเธอเอาไว้ จัสตินพยายามต่อสู้ทุกวิถีทาง พร้อมกับเอาชนะความกลัวสุดขีด เมื่อผู้รอดชีวิตจากคืนนี้มีเพียงแค่เธอคนเดียว เธอจะเป็นอย่างไรต่อไป ทุกคนต้องไปดูเองนะครับ เรื่องคริสตี้ คืนนี้คริสตี้ต้องตาย เรื่องที่ สาม Red Eye เที่ยวบินระทึก หนังปี สองพันห้า ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ ยี่สิบหก นาที มีทั้งพากย์ไทย เสียงซาวด์แทร็กซับไทยครับ ได้คะแนนจาก IMDb นะฮะไปที่ หกจุดสี่ คะแนนเต็ม สิบ เป็นเรื่องราวของลิซ่าครับ ผู้จัดการโรงแรมคนเก่งที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่แล้วเมื่อแจ็คสัน ชายหนุ่มที่เพิ่งรู้จักเขา บังคับให้เธอโทรศัพท์จากบนเครื่องบิน ไปใช้อำนาจในตำแหน่งงาน สั่งเปลี่ยนห้องพักของลูกค้าประจำ ผู้เป็นเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของประเทศ เพื่อที่จะได้ลอบสังหารลูกค้าคนดังกล่าวได้ตามแผน โดยเขาได้ข่มขู่ลิซ่าโดยการเอาชีวิตพ่อของเธอที่รออยู่ที่บ้านเป็นตัวประกัน เธอจะจัดการกับเรื่องราวบนเครื่องบินลำนี้ได้อย่างไรกับ Red Eye เที่ยวบินระทึก เรื่องที่ สี่ ฮัทฆ่าเธอให้เงียบสนิท เป็นหนังปี สองพันสิบหก ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ ยี่สิบเจ็ด นาที คะแนนจาก IMDb ที่ หกจุดเจ็ด เต็ม สิบ ครับเรื่องราวเกี่ยวกับสาวนักเขียนครับ เธอพูดไม่ได้และไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เธออาศัยอยู่บ้านคนเดียวกลางป่า ต้องมาฟาดฟันกับฆาตกรโรคจิตที่สวมหน้ากาก การที่เกิดมาเป็นคนปกติแล้วต้องเผชิญกับฆาตกรโรคจิตนั้นก็ว่ายากแล้ว แต่การที่เกิดมาเป็นคนไม่ปกตินั้น ทั้งน่าตื่นเต้น กดดัน ลุ้นตัวเกรง ใครจะอยู่ใครจะไป จะร้องเรียกใครให้ช่วยก็ไม่ได้ จะฟังใครพูดก็ไม่ได้ยิน กับฮัทฆ่าเธอให้เงียบสนิท เรื่องที่ ห้า Ready or Not เกมพร้อมตาย หนังปี สอง พันสิบเก้า ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบสี่ นาที มีทั้งพากย์ไทย เสียง Soundtrack ซับไทย ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ ครับ เรื่องราวของเจ้าสาวป้ายแดง คืนวันแต่งงานคืนแรก ที่เธอต้องเข้าร่วมประเพณีของครอบครัวสามีเธอ ในการเล่นเกมที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน การเอาชนะเกมนี้คือเธอต้องรอดให้ถึงรุ่งเช้า แต่ครอบครัวนี้คงไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ พร้อมหรือไม่ติดตามกับเจ้าสาวตัวน้อย ซามารา วีฟวิง ขณะที่เธอร่วมกับสามีของเธอ มาร์ค โอเบรียน ครอบครัวที่ร่ำรวยและแปลกประหลาด ในเวลาที่ได้รับเกียรติ ทุกคนต่อสู้เพื่อการเอาชีวิตรอด เจ้าสาวคนนี้จะรอดหรือไม่ ไปดูกันกับเรื่อง Ready or Not เกมพร้อมตาย เรื่องที่ หก Get Out ลวงร่าง จิตหลอน หนังปี สองพันสิบเจ็ด ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่สิบสี่ นาที มีพากย์ไทย Soundtrack ซับไทย ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ แปดจุดสอง เต็ม สิบ ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชาวแอฟริกันอเมริกัน ชื่อคริส แดเนียล คาลูยา ที่วางแผนเดินทางไปเยี่ยมพ่อแม่ของแฟนสาว ชื่อโรสแอลิสัน วิลเลียมแต่ระหว่างการเดินทางก็ส่อลางหายนะตั้งแต่เริ่ม รถเกิดชนเข้ากับสัตว์ป่า จนตำรวจเรียกให้จอด แต่ทุกอย่างประหลาดมากยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงที่หมาย คริสก็ดูกลายเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจสำหรับพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น บรรยากาศที่บ้านก็พิลึกจนน่าขนลุก ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ หลังจากที่คริสพยายามค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับบรรดาคนผิวสีในเมืองแห่งนี้ เขาก็เริ่มค้นหาความจริง และก็พบกับความจริงว่าที่บรรดาคนผิวสีอย่างเขามักจะเกิดเหตุการณ์หายตัวไปอย่างน่าลึกลับอยู่บ่อยครั้ง และเขาอาจจะเป็นรายต่อไป คริสจะหาทางรอดชีวิตได้ยังไง ไปเอาใจช่วยเขาในเรื่อง Get Out ลวงร่าง จิตหลอน และเรื่องสุดท้ายครับ เรื่องที่ เจ็ด The Call สายตรงต่ออดีต หนังปี สองพันยี่สิบ ครับ ความยาวหนังอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงกับ ห้าสิบสอง นาที มีทั้งพากย์ไทย เสียง Soundtrack ซับไทย ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ แปดจุดสี่ เต็ม สิบ ครับซอยอน หญิงสาวกำพร้าพ่อ และไม่ค่อยถูกกับแม่นัก เธอเดินทางมายังบ้านหลังเก่า ก่อนที่จะได้พบกับเหตุการณ์เหลือเชื่อ ผ่านทางสายโทรศัพท์ และเมื่อจู่ๆ เธอก็ได้คุยโทรศัพท์กับคนในอดีต คนคนนั้นอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี้ และทุกครั้งที่ต่อสาย ก็จะติดสายของกันและกันเสมอ ปลายสายนั้นก็คือยองซุก หญิงที่ดูไม่ค่อยปกติ เธอเป็นลูกสาวของหมอผีที่ตายไปแล้ว และอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงคนหนึ่ง แต่มันไม่ใช่แค่นั้น เพราะเวลาของยองซุกนั่นคืออดีต เป็นเวลา ยี่สิบ ปีก่อน ขณะที่ซอยอนอยู่ในโลกปัจจุบัน สิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนแปลง แต่กลับเปลี่ยนไป เมื่อคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงอดีตให้ได้ แต่กลับเป็นคนที่มีความวิปริตในจิตใจ และที่แท้แล้วเธอคือฆาตกรต่อเนื่อง นามว่าโอยองซุก ในอดีตนั่นเองสุดท้าย กลายเป็นว่าเธอต้องพยายามสุดกำลัง เพื่อไม่ให้ต้องสูญเสียทุกอย่างที่รักไป เมื่ออดีตกับปัจจุบันเล่นงานกันได้ตลอดเวลา ซอยอนจะทำอย่างไร ไปดูกันกับ The Call สายตรงต่ออดีต และนี่ก็เป็นหนังแนวฆาตกรรม หาทางเอาตัวรอดเพียงลำพัง ที่วาร์ปแนวเอามาฝากกันครับ ดูเองจะเจ๋งกว่านี้ แต่ถ้าพี่ไม่มีเวลาดู ผมฝากพี่ไปไถถู เชิญดูในช่องผมได้นะครับ ก่อนจากกันไปมาเม้นเมาส์เมาส์เม้นกันได้นะครับ วาร์ปหนังให้น้องปอยวันนี้ มาจอยกันเยอะๆนะจ๊ะ สีจ้า